ทำอะไรอ่ะโซจู หืม ทำอะไร แม่บอกว่ายังไง อย่าลื้อของถูกไหมคะ บอกว่ายังไง ต้องให้แม่ลุกขึ้นไหมใช่ไหม หืม ไปไปนอนไป ไป ได้ยินไหมที่พูดอ่ะ เนี่ยเราลื้อของหมดเลยอะคือแม่ทำงานก็เหนื่อยแล้วอะโซจู ไปไปนอนข้างบนไป เราดื้ออะ เออ ถ้ามาเก็บอะไรของเธอก็ไม่รู้อ่ะโซจูของเล่นเธอมันก็เยอะแยะแล้วเนี่ยกวาดไปเป็นสิบสิบรอบแล้วดูดิเนี่ยเต็มเลยเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย ทำไมอ่ะลูกหืมเป็นอะไรมันเป็นอะไรหรอหืม เดี๋ยวก่อนมานี่ดิ นี่นี่เป็นอะไร หืม แล้วหน้าก็มอมแมมเนี่ย เนี่ยดูเท้าดูเท้านะอย่ากัดแม่ ถ้าดูเท้านี้ เนี่ยดำหมดเลยอ่ะลูก อย่ากัดแม่ เดี๋ยวใส่โบ๊กหน่อยฮะ อยู่ดีๆเลยอยู่ดีๆเลยอย่า ทำร้ายแม่ อย่าทำร้ายแม่ เนี่ยมึงกูจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย อืม แล้วดูเท้านี้ ดำหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่ะ อ่ะไม่ต้องมาโค ไม่ต้องมาโค ไม่ต้องมาโค